ให้ชมสภาพของต้นกุหลาบของเราตอนที่เขายังไม่ออกดอกออกกิ่งนะคะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เราก็เอามาให้ชม ว่านับจากวันที่เราถ่ายคือวันที่ สิบสาม กุมภา ไปจนถึงวันที่เขาออกดอก เขาจะใช้เวลาในการผลิต ใบและดอก นานกี่เดือนนะคะ อันนี้คือดอกกุหลาบสีเหลืองของเรา ดอกกุหลาบเล็ก กลีบซ้อน สีเหลืองสด สวย ส่วนต้นใหญ่นี่ก็คือกุหลาบหอม สีชมพู หอมมาก ถึงมาก ส่วนกุหลาบกอนี้จะเป็นกุหลาบสีชมพูอ่อน อมส้ม ดอก ก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ส่วนข้างบนก็จะเป็นกุหลาบชั้นเดียว แต่เป็นกุหลาบเล็ก จะคล้ายๆกลีบดอกกุหลาบป่า อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ทั้งซุ้ม แล้วก็จะมีแซมด้วยดอกกุหลาบใหญ่อยู่เซตหนึ่ง อมส้มอมเหลืองนะคะ รอดูว่าเวลาเขาออกมาเขาต้องใช้เวลานานเท่าไหร่เนาะ โอแค่นี้นะคะ เราก็จะรอดูความงามของเขาค่ะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นต้นวิโทเนีย ก็จะเหลือแต่กิ่งยังไม่ออกดอกออกใบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวง สีม่วงอ่อนๆ อันนี้เราก็จะมารอดูว่าเขาจะออกดอกให้เราดูไหม เพราะเราปลูกมาปีนี้ปีที่สามแล้วค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่ข้างๆก็จะคือดอกสีส้ม เวลาที่เขาออกดอกมดก็จะเยอะมากต้นนี้ ตอนนี้มาเก็บความสวยความงามของต้นที่ไม่มีใบก่อน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นองุ่น องุ่นที่เรากินนี่แหละค่ะ เราก็จะปลูกแซม อยู่ข้างๆ เราจะปลูกข้างละสี่ต้น ฝั่งโน้นก็สี่ ฝั่งนี้ก็สี่นะคะ อันนี้ก็ยังไม่มีใบนะคะ อันนี้ก็คือฝั่งองุ่นอีกสี่ต้นนะคะ ที่ต่อจากฝั่งที่แล้ว ฝั่งนี้องุ่นจะอร่อยค่ะ <laughs> ชิมแล้วค่ะ เดี๋ยวหน้าร้อนเราจะพามาชมพวงองุ่น ช่วงนี้เราก็พาดูกิ่งก้านไปก่อนนะคะ เขายังไม่ตัดแต่งค่ะ เดี๋ยวอีกสัก เดือน ไม่ถึงเดือนหรอก อีกสักสี่ห้าวัน เดี๋ยวเขาจะมาตกแต่ง แล้วก็จะมาดึงกิ่งแก่ๆข้างบนออก เขาจะตัดให้เหลือแค่ กิ่งหรือสองกิ่งแค่นั้นเอง แล้วเขาก็จะแตกออกมาอีก สวยเหมือนกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วก็มีหมาน้อยเฝ้าแม่ อยู่ตรงนู้น บ๊ายบาย